ยาทริสโบจำกัดนั่นเองนะฮะ นี่แล้วก็มีภาพบรรยากาศงานแต่งงานมาฝากกันอันนี้ก็เป็น วิดีโอ presentation ของงานแต่งงานเขาเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ เออเอาเป็นว่านอกจากภาพบรรยากาศที่เป็น presentation แล้วเนี่ย เราก็จะไปดูเกี่ยวกับความรู้สึกของเจ้าบ่าวเจ้าสาว ความรู้สึกของแขกที่มาร่วมงานอะไรแบบนี้ โอ้โห สมศักดิ์ศรีนะครับ
ใช่แล้วโอ้พี่ออนสวย
คือ พี่ออนมีคนดูแลเราก็ดีใจ
ตัวออนทุกคนสัมผัสได้อย่างคุณพ่อเองคุณพ่อก็พูดว่าสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคนอารมณ์ดี
ถ้าเราคิดว่าเราคงอยู่คนนี้ได้จนจนแก่เฒ่าอะครับเอ่อผมเชื่อว่าเขาเป็นอย่างนี้วันนี้อีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีหรือสี่สิบปีข้างหน้าเขาก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ผมสัญญาว่า <laughs> จะดูแลน้องออนให้ดีครับถึงจะดูแลไม่ดีเท่าฟ้าแต่ก็จะให้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้
อยากจะบอกพี่บีว่า ขอบคุณนะคะที่ เข้ามาทำให้ครอบครัวออนทุกคน happy ไม่ใช่แค่ตัวออนนะคะก็สัญญาว่าจะรักให้เหมือนวันแรกทุกวัน แล้วก็จะทำให้ดี แบบที่ แบบที่ไม่ต้องมีคำว่าเสียดาย
ออนเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกสาวคนเดียวในบ้านไฟซี่ดิสใช่ไหม
ค่ะ
เออก็พ่อใหญ่ของ ไฟซี่ดิสอย่างพี่เต้พี่ชัยนะครับ ก็รวมถึงศิลปินหลายคนนะครับ ก็มาด้วยเจนแนนด้วย
บอกว่า พี่เต้งเดี๋ยวหนูจะแต่งงานก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็ขอให้สองคนนะครับรักกันมากๆนะครับ เป็นเหมือนวันนี้ตลอดไปเลย
ขอให้พี่ๆทั้งสองคนนะครับ มีความสุขรักกันไปนานๆนะครับ แล้วก็ถ้ามี มีพี่ออนน้อยมาเมื่อไหร่เนาะขออนุญาตไปเล่นด้วยนะครับ
จบจากคืนนี้ให้รีบเปิดอู่
ยังไงก็โยนก้อยก็ขอให้ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ มีลูกเร็วนะครับ
อยู่กับเขามาตลอดก็เห็นว่าพัฒนาการความรักเป็นอย่างไรสำคัญที่ผมว่าพี่ชอบกินฮะน้องออนก็ชอบกินผมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทั้งคู่เนี่ยไปด้วยกันได้
วันนี้ก็จะมีเรื่องมีของขวัญแล้วกันนะฮะจากจากน้องสาวคนนี้นะฮะให้กับ ให้กับพี่นะครับ ก็เป็นตัวแทนของรองฟองแล้วกันนะฮะก็คือมอบความสุขนี้ให้กับเจ้าบ่าวเขาเองนะครับ
แล้วพี่ออนก็มีของเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
อ๋อเหรอ โอ้ยโรแมนติกอ่ะแล้วยังไง
คนที่ฟ้าส่งมาให้รักกันนี่
ว้าว
เห็นออนมีความสุขแล้วปลื้มใจ
คือดูเจ้าบ่าวแล้วเนี่ยพี่ท็อปจะเอาอะไรไปสู้เขาโอ้โหนะก็เอาเป็นว่าขอแสดงความยินดีล่วงหน้าแล้วก็มีน้องไวๆกันแล้วกันนะคะ
ครับ ใช่แล้ว
ส่วนสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะพบกับเรื่องราวนะของคุณพ่อ จะบอกว่ามือใหม่ไหมก็ไม่ใหม่แล้วแหละเราได้พูดถึงเรื่องราวความรักระหว่างพ่อลูกนะคะเป็นสกู๊ปใหม่ที่ผู้ชมได้ชมกันไปแล้วพี่บอยแล้วก็พี่ก้อนั่นเอง
อืม อืม ใช่แล้ว
สัปดาห์หน้าได้เจอพวกเขากันอย่างแน่นอนนะคะมาในโปรเจกต์ The Boy ก้อนั่นเองเพราะฉะนั้นห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนี่
ใช
สองตัว่พ่อเจอกันเลยนะคะพี่บอยไตรภูมิแล้วก็พี่ก้อณัฐพลนั่นเองค่ะ
อย่าลืมติดตามครับกับรายการบุรีรมย์ของเรานะครับสี่ทุ่มห้าสิบถึงห้าทุ่มห้าสิบทางไบรท์ทีวีช่องยี่สิบแบบนี้นะครับแล้วก็ใครอยากจะไปดูเพิ่มเติม Facebook แล้วก็ไป
ค่ะ
search ว่าบุรีรมย์ได้เลย
ใช่แล้วนะคะส่วนใครที่พลาดนะคะอยากจะชมย้อนหลังค่ะก็สามารถเข้าไปชมได้รวมไปถึงรายการอื่นๆที่น่าสนใจของทางช่อง Bright ที วี ของเรานะคะกับ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้หมดเวลาของพวกเราสองคนแล้วแต่ว่าความพิเศษของเรายังไม่ได้หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกหนึ่งโชว์พิเศษจากเอมและก็น้ำที่กำลังรอเราอยู่ทางด้านหลังนี้
นี่เขาบอกว่ารออยู่นานแล้วนะคะที่สำคัญเพลงนี้สนุกสนานอย่างแน่นอน cover ค่ะรุ่นพี่อย่างพี่ตุ้ยนะคะบ้าน เอ เอฟ เช่นเดียวกันนะคะสนุกสนานขนาดไหนเดี๋ยวเชิญชมกันเลยแล้วสองคนลาไปก่อนสวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
สวัสดีครับ